อืม อ่ะ เรามีเทคนิคการจำเนาะ อักษรต่ำเดียวเนาะเราจำมาตั้งแต่เด็กแล้วก็คืองูใหญ่นอนอยู่ณ ริมวัดโมลีโลกใช่ไหมถ้าใครอยู่เชียงใหม่เนี่ยวัดโมลีโลกเป็นวัดที่แบบไปขอความรักได้ใช่ไหม
อืม อืม
เออเพราะว่ามีพระมหาเทวีจิรประภาอยู่ใช่ไหมถ้าใครจำได้พระมหาเทวีจิรประภาในเรื่องสุริโยไทยก็คือเพ็ญพักจำได้ไหมตอนที่อะไรนะ
อืม นอนอยู่นะ
พงพัดบุกไปรบกับเชียงใหม่เนาะ เออเพ็ญพักก็แบบว่าใช้ความสวยงามความรัก นะครับทำให้เกิดไม่เกิดสงครามเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขารักคนในเชียงใหม่นครพิงค์ใช่ไหมเขาไม่อยากให้ลูกหลานเหลนหลนต้องโดนทหารอยุธยาฆ่าตาย ก็เลยใช้ความงามในการช่วยเหลือเนาะอันนี้วัดโมลีโลกนะอาจารย์ก็เคยไปไหว้ขอความรักเนาะ เออมันมีซีรีส์วายที่สนุกมากเรื่องหนึ่งชื่อว่ารุ้งสีเทาเนาะเออเนาะเขาก็ไปไหว้ขอความรักกันที่นั่นโอเคนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คืออักษรต่ำเดียวเนาะต่ำคู่คืออะไร
อืม
พี่แฟนเธอคงแซวเฮียช้างเนาะ พอพานพอสำเภาฟอฟันทอทงทอทหารทอนางมณโฑทอพุทธเท่าคอควายคอคนคอระฆังซอโซ่ฮอนฮูกแล้วก็ชอช้างเนาะ สูงผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันใช่ไหมครับอักษรกลางจำได้เลยอันนี้จำง่ายเลยก็คือไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งใช่ไหมโอ้ ไปต่อกัน
ฟางกัวเทียดฐานทุกข้าง
ถ้าจดไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูย้อนหลังได้ นะจ๊ะนะจ๊ะ
ทุกพลัง
ต่อมาคำเป็นคำตายอ่ะ มีกี่คำข้างต้นมา เป็นใช่ไหมสระอาเสียง สั้นหรือยาว ยาวป่าเป็น ดิบแม่กบแม่กบเป็น คำตายใช่ไหมครับ ชื้น
คำเป็น
มี เป็นยู
เป็น
เป็นใน
เป็น
ภาค
ตาย
เออนะถูกต้องตาเสียงสั้นเป็นคำ
ตาย
ตายวัน เป็น
เป็น
ออก
ตาย
ครับและสั้น
ตาย
ภาค
ตาย
ใต้
เป็น
ของ
เป็น
ประ
ตะ
สุขะปะตายเทศ
ตาย
แม่แม่กดเนาะ ไทย
เป็น
โอเคเก่งมากเลยเรามานับกันนะครับคำเป็นมีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าคำคำตายมีทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคำนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำเป็นแล้วก็คำตายเนาะออกข้อสอบแน่นอน ต่อมาข้อที่สิบครับคำทุกคำในข้อใดออกเสียงจำนวนเท่ากับคำว่าคำนี้อ่านว่าอะไร คำนี้อ่านได้สองแบบ
พันธกรณี
นะครับคำนี้อ่านใช้ได้สองแบบก็คือคำว่าพันธะ
กรณี
กรณีหรือพันธะกรณีก็ได้นะครับเพราะมีกี่พยางค์
พันธกรณีห้า
ห้าถูกต้อง มีห้าพยางค์เพราะฉะนั้นข้อสอบเขาก็ถามว่าข้อไหนมี ห้าพยางค์ทุกคำถูกไหมครับ
กามกามชกามาปจ
อ่ะ อย่างขอไข่บาดีบาดีวรดาห้าแต่คำว่านิคหกรรมมีแค่สี่ถูกไหมเพราะฉะนั้นขอไข่ไม่ใช่แล้วเนาะ
เทว นาครีชกามปจ
ถ้าสะปัญญาก็มีแค่สี่เองก็ไม่ได้เหมือนกัน ปัจจัยปัจจัยนาคมีสามด้วยซ้ำไม่อ่านปัจจัยนาคด้วยซ้ำนะฮะ บางคนอยากให้ครบห้าบอกปัจจัยนาคะเจ้าแม่นาคี เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบอไม่ได้นะคะ ชกามาพจรนะคะญาณวิทยา สุวรรณภูมิสุวรรณภูมิมีแค่สี่ก็ไม่ได้ สุวรรณภูมินะคะ งั้นข้อที่ถูกต้องคือข้อกอไก่ครับ คำแรกอ่านว่าเทวนาครีไม่อ่านเทวนาครีนะ เทวนาครีบางคนบอกว่าเทวนาครีเจ้าแม่นาคี นะฮะอยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหมเอออย่างล่าสุดอาจารย์ไปหนองคายมานะคะไปมุดถ้ำเจ้าแม่นาคีมาถ้ำเพียงดินดินเพียงอะไรนี่แหละเกือบเป็นลมนะคะอืม นะคะ เป็นถ้ำเล็กๆรูเล็กๆนะฮะอาจารย์ เกือบเป็นลมนะคะสำหรับ การไป หนองคายของอาจารย์ล่าสุดนะฮะ มีใครมาจาก หนองคายสกลนครไหมคะแถวนี้ ไม่มีเนาะ เมื่อกี้คนที่ตอบเก่งๆผู้หญิงชื่ออะไรคะ
ชื่อสายทิพย์ค่ะ
คุณสายทิพย์อยู่จังหวัดอะไรคะ
สงขลาค่ะ
โอ้มาจากสงขลาเลยเนาะ โอเคสงขลา สงขลาหาดใหญ่ใช่ไหมอืม นะคะขอ นอกเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะอันนี้เป็นถ้ำที่อาจารย์บอกนะคะ <laughs> อาจารย์ไปมุดถ้ำมานะคะ
<laughs> ลองดูครับมาด้วยความศรัทธาเนาะก็อยากไปให้สุดทาง <laughs> อันนี้คือทางเข้านะครับถ้ำดินเพียงนะจังหวัดหนองคายซึ่งเป็นความศรัทธาเรื่องพญานาคเนาะอันนี้แคบแล้วไม่รู้จะไปต่อได้ไหมแต่เป็นกำลังใจให้นักสืบด้วยนะครับ <laughs> ลองดูนะ ได้เนาะ
นะคะ อันนี้แค่ทางเข้านะคะข้างในลึกข้างในรูเล็กกว่านี้อีกนะคะอาจารย์เกือบเป็นลมอยู่ในถ้ำนะคะ
ได้ครับแล้วสึกทำได้โอเคทุกคน
<laughs> งงมากนะคะอาจารย์งงมาก ต่อนะคะ วัจนภาษากับอวัจนภาษาจำได้ไหม อืม
จำได้
โอเคแม่เนี่ยวัจนภาษานะคะจำง่ายๆเลยก็คือ กล่าว แจ้ง แถลง บอก จารึก สลัก นะครับการพูดการกล่าวการแจ้งการออกแถลงการ นะครับการบอกการเขียนศิลาจารึก นะครับเขียนจดหมายเหล่านี้เป็นอ่าเป็นวัจนภาษาทั้งสิ้น นะครับกล่าวแจ้งแถลงบอกจารึกสลักนะครับเป็นวัจนภาษาทั้งสิ้น ส่วนอวัจนภาษานะก็คือ สีหน้า
อืม
แววตา นะสีหน้าแววตา ท่าทาง เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้นะอิงวรันธรก็เข้าสิงนะคะ เออนะ เขาพูดกันว่าสายตามันเป็นสิ่ง แทนหัวใจใช่ไหมเออสายตาหลอกกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นสายตาเนี่ยเป็น อะไรคะอวัจนภาษาอืม นะ มีใครชอบอิงค์วรันธรไหมครับผู้ชมีผู้ชายหลายคนนะฮะในคลาสนี้น่าจะชอบอิงเนาะผู้ชายส่วนใหญ่ชอบเธอเนาะ โอ้ เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ เขาพูดกันว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจ ฉันว่าสายตาเธอหลอกฉันไม่ได้ เธออยากจะหลอกใครก็ตามใจแต่อย่ามาหลอกฉันเลยใช่ไหมเออสายตาเป็นอวัจนภาษาเนาะไม่ต้องพูดมองตาก็รู้ใจเนาะบางทีไปเจอ อ่าหัวหน้าหื่นๆเนาะ เขาไม่ต้องพูดอะไรเลยเราก็รู้เขาเป็นคนหื่นใช่ไหมน่ากลัวไหมน่ากลัวหรือเราเจอแบบว่า คนรัก นะ เออหรือแบบกลับบ้านนะคะ บางที ไม่ต้องพูดอะไรเลยมองตาน้ำตาคลอเป็นไงกำลังเศร้าอยู่หรือว่าติดโควิดใช่ไหมไม่ต้องบอกก็รู้ใช่ไหมอืมเพราะฉะนั้นนะครับเรามาดูเนาะ ส่วนใดของข้อความข้างต้นไม่เกี่ยวข้องกับวัจนภาษา อืม อ่ะก็อ่ะส่วนที่หนึ่งครับหัวใจเป็นห้องสมุดเป็นหัวใจของการศึกษา เป็นสถานที่สำหรับศึกษาหาความรู้ได้ตลอดชีวิต นะครับ การเข้าห้องสมุดควรสำรวมกิริยา การพูดคุยเสียงดัง จะรบกวนผู้อื่นการพูดคุยเป็นวัจนะไหม
เป็น
พูดคุยเป็นเพราะฉะนั้นส่วนส่วนที่สองเนี่ยเป็นวัจนะละพูดคุย การอ่านออกเสียงจะทำให้ผู้อื่นเสียสมาธิการอ่านออกเสียงเป็นวัจนะไหม
เป็น
เป็นครับ ทรัพยากรที่ยืมจากห้องสมุดต้องดูแลรักษาเป็นอย่างดีการเขียนข้อความในหนังสือจะทำให้หนังสือสกปรกการเขียนเป็นวัจนะไหม
เป็นค่ะ
เป็นถูกต้องครับสุดท้ายนะครับส่วนที่ห้าผู้ที่ประสงค์จะเป็นสมาชิกห้องสมุดควรกรอกชื่อและที่อยู่ให้ชัดเจนในใบสมัครกรอกชื่อเป็นวัจนะไหม
เป็น
เขียนใช่ไหมการสลักใช่ไหมกล่าวแจ้งแถลงบอก จารึกสลักใช่ไหม อืม เพราะฉะนั้นส่วนที่ไม่มีก็คือส่วนที่หนึ่งนี่เอง นะส่วนนี้ไม่มีตอบข้อกอไก่ อวัจนภาษาที่ปรากฏสีหน้าแววตาท่าทางในที่นี้ก็คือ คำว่าอะไรเป็นอวัจนภาษาในบทความนี้ ควรสำรวมใช่ไหม ควรสำรวม แสดงว่าการสำรวมกิริยาเนี่ย ไม่ต้องบอกเลยแต่ว่าควรทำใช่ไหม เออเวลาเจอคนสำรวมกิริยาใส่เราแสดงว่าเขาทำไม เคารพเรารู้สึกดีกับเราหรือว่า มีมารยาทใช่ไหมมันเป็นอวัจนภาษาที่บอกได้ตามตรง ควรเป็นการห้ามชักชวนแนะนำสั่งสอนหรือบอกกล่าว ควรทำนะ
บอกกล่าว แนะนำ
ควรทำแนะนำแนะนำถูกต้องไม่ได้เป็นการสั่งสอนถูกไหมเออถ้าเธอเธอต้องทำเดี๋ยวนี้อันนี้สั่งสอนอันนี้แบบชี้นำเนาะห้ามทำอะไรเงี้ยห้ามก็คือการห้ามเพราะเนี้ยควรทำคือการแนะนำตอบข้อคอควาย นะครับเราครูอาจารย์ไปเร็วหน่อยนะครั้งครั้งแรกเนี่ยเพราะว่า หนึ่งเลยก็คือ อยากให้ได้ยี่สิบห้าข้อจริงๆอย่างน้อยๆยี่สิบข้อก็ยังดีเนาะอาจารย์จะไม่ได้นอกเรื่องมากวันนี้นะคะเดี๋ยวไปนอกเรื่องคราวต่อไปเพราะว่าต้องบอกว่า อ่ามันมีคลาสต่อกันนะอาจารย์จะไม่ได้เลทให้ได้เยอะนะคะเดี๋ยวไว้ครั้งที่ไม่มีคลาสต่ออาจารย์จะเลทให้แบบครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยอาจารย์ไม่ติดนะคะอาจารย์ยินดีแต่ว่าครั้งนี้อาจารย์ต้องเลิกตรงเวลาเพราะว่าเดี๋ยวมันมีคลาสต่อนะคะโอเคต่อนะคะข้อความต่อไปนี้ไม่มีการสื่อสารประเภทใดอ่ะมาดูนะคะเธอใช้ปากกาสีแดงขีดเส้นใต้คำว่ารักเธอเสมอ หลังภาพของสามี และกำภาพนั้นด้วยมือสั่นระริก ดวงตาเหม่อลอยมีน้ำตาท่วมท้น นะคะเขาจากไปโดยไม่สั่งลา inner มาเลยไหมคะ กลับบ้านไปนะคะสามีหายไปค่ะ โอ้โดนเทนะคะ นะคะกลับบ้านไปสามีทำลายบ้านนะคะ ไปอยู่กับเมียน้อยนะคะเออเป็นการช่วยคนใช่ไหมได้ดูไหมคะ รายการหนุ่มกรรชัย ความฮักอะไรนะมาร้องไงนะ สองคนว่าได้อ่ะ เออ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะเรามาดูก่อน คำว่ารักเสมอเป็นการเขียนคำว่ารักเสมอไว้การเขียนเป็น วัจนภาษาถูกไหมครับโอเค
วัฒนธรรม
อืมกำภาพไว้แน่นเลยสั่นระริก นะครับ มีปากกาสีแดงปากกาแดงเนี่ยสีบอกไหมคะ สีบอกอารมณ์ไหมคะ อย่างถ้าเราสอบเนาะกพเนี่ยมันก็จะมีเรื่องอ่า สีแดงคือเร่งด่วนอะไรอย่างงี้เนาะสีน้ำเงินคือมาตรฐานอะไรประมาณนี้เนาะนั่นสีก็เป็นตัวบอกสีเนี่ยเป็นวัตถุภาษานะคะ อืม ดวงตาเหม่อลอย น้ำตาเอ่อล้น เป็นยังไงคะ
นัยยะ ใน
อ่านัยนะก็คือในตาเนาะบางครั้งอ่า
นะ
บางครั้งไม่ต้องพูด มองตาก็รู้ใจดังนั้น ในที่นี้ไม่ได้มีบอกเนาะว่าพลบค่ำตอนเช้า จริงๆ เวลาเป็นตัวบอกได้ไหมคะ บอกความรู้สึกได้ไหมบอกการสื่อสารได้ไหมได้ เช่นแบบ มืดโพลเพล น่ากลัวไหมคะเออ ก็เริ่มน่ากลัวถูกไหมคะ อืม โอเคนะคะ บุพบทจำได้ไหมคะบุพบทคือคำอะไร
คำวิเศษ
อ่าลืม
พอ
นะคะ อ่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาทวนนะคะ คำบุพบทนะคะ
คำเชื่อม
อ่า เป็นคำบอกสถานที่ใช่ไหมคำเชื่อมคือคำอะไร สันธาน อ่า ทวนเนาะ ทวน สันธานคือคำเชื่อม คำวิเศษคือคำอะไร
คำขยาย
ขยาย โอเค เพราะฉะนั้นคำบุพบท เช่นคำว่ากับ แก่ แต่ ต่อ ที่ ใน เพื่อ ของ จาก โดย ด้วย ตามเนาะ เป็นคำเชื่อม เป็นการบอกลักษณะ คุณลักษณะสถานที่ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ อยู่กับใคร มอบให้แก่ใครเนาะ ซึ่งมันมีความน่าสนใจเนาะ อย่างเช่นคำว่าแก่กับคำว่าแด่ สมมุติจะเอาทุนการศึกษาไปมอบให้นักเรียนใช้แก่หรือแด่
แก่
แก่ แต่สมมุติบอกว่าจะเอากระเช้าแบน กระเช้าผลไม้ไปให้ผอในวันปีใหม่ใช้อะไร
แด่
โอเคนะคะ แก่บวกผู้รับแด่ท่านผู้ใหญ่ใช่ไหม กับใช้ร่วมกันทำงานร่วมกันใช้กับฉันกับเธอ นะคะ อยู่ร่วมกันเนาะ แต่สมมติมอบเอกสาร ให้ให้กับทางการหรือให้ต่อทางการฮะ ต่อทางการเนาะ อะไรที่มันเป็นทางการเนี่ยจะใช้คำว่าต่อ ใช่ไหมคะ แก่ผู้รับแด่ผู้ใหญ่เนาะ อย่าลืมเนาะ เรื่องง่ายๆแค่นี้ นะคะ นะคะ เพราะฉะนั้นคำบุพบทเนาะบอกสถานที่ ที่ซึ่งอันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม จากโจทย์ อันไหนบอกสถานที่คะ มรกตที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ ราคาแพงที่สุดและมีชื่อเสียงที่สุดระดับโลกคือมรกตโมกุลอยู่บนผิวของ มรกตด้านหนึ่งแกะสลักเป็นข้อความในบทสวดอีกด้านหนึ่งแกะสลักเป็นรูปดอกไม้ที่แสดงความอุดมสมบูรณ์หรือความรุ่งเรือง เพราะฉะนั้นคำบุพบทมีคำว่าอะไรบ้าง
ที่ ที่
มีคำว่าบนค่ะ
ที่ไหม
อืม อันนั้นคำสันธานคำว่าและเป็นคำสันธาน อืมของใช่ไหม
ที่ ที่ ไหนวะ
อืม ที่ในที่นี้ไม่เป็นคำบุพบทที่ในที่นี้ไม่ได้เป็นคำบุพบทอีกหนึ่งคำคือคำว่าในค่ะ อืม นะคะ คำบุพบทต้องบอกสถานอ่าบอกเหมือน สถานที่เนาะ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะคำว่าที่ในที่นี้ไม่ได้บอกว่ามันอยู่ที่ไหนถูกไหมคะมันแค่เป็นการกล่าวถึงว่ามันเป็นสิ่งที่แสดงความอุดมสมบูรณ์เฉยๆดังนั้นเนี่ยมีทั้งหมดกี่คำคะ
สาม
อืม นะฮะมีทั้งหมดสามคำถูกต้อง และคำสันธานล่ะคะเมื่อกี้มีคนตอบคำสันธานถูกแล้วคนหนึ่งคือคำว่าและ อีกหนึ่งคำคือคำว่าอะไรครับนอกจากคำว่าและคำสันธานคือคำเชื่อม
หรือ
เป๊ะมากถูกต้อง นะครับในโจทย์ข้อนี้มีคำว่าและกับคำว่าหรือ นะคำบุพบทมีสามคำ คำสันธานมีสองคำคือคำว่าและ และคำว่าหรือเนาะอันนี้เป็นหลักภาษาพื้นฐานนะอย่าพลาดเนาะ ต่อมาเราเอาให้จบสักยี่สิบข้อแล้วกันนะคะอาจารย์จะเร่งให้นะคะหลักคำไทยแท้นะคะ ต้องตรงตัวสะกดนะคะไม่มักมีพยางค์เดียว นะคะไม่มีตัวการานยกเว้นคำว่าผี นะคะหมาแล้วก็เยีย นะคะยกเว้นคำว่าผีหมาแล้วก็ข้อคำว่าเยียที่เป็นคำไทยที่มี ตัวสะกดแต่มักจะพบในคำประพันธ์ไม่ค่อยได้ใช้ทั่วไป ผีก็มาจากผีจะบอกนะคะ แล้วก็คำว่าเยีย เยียรอเรือกาลันนะคะผีหอหีบกาลันนะคะ นะคะคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษในข้อใดสามารถใช้คำไทยแทนได้ อืม นะคะ ออกไซด์ออนใช้คำว่าอะไรแทนได้ไหม ออนใช้ลิตรมิลลิลิตรได้ไหมก็ไม่ได้เพราะออนมันเป็นศัพท์เฉพาะเนาะขอไข่ไม่ได้ ไม่ใช้กิโลแทนได้ไหม โครโมโซมอะไรเงี้ยได้ไหม โอเคนะคะขอบคุณค่ะหยก ไม่ได้อินซูลินฮอร์โมนล่ะคะอินซูลินจะใช้สารลดความหวานอะไรอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
เฮโมโกลบินนะคะใช้เม็ดเลือดแดงอาจจะแบบน่าจะพอไปวัดไปวาได้แต่คำว่าเฮอริเคน เป็นชื่อเฉพาะเนาะเป็นพายุที่เกิดในอเมริกาเนาะจะใช้คำว่าลมงวงช้างแทนก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นข้อที่ใช้คำไทยแทนได้คือข้อ กอไก่ไอเดียใช้คำว่าอะไรครับ
ไป
ความคิด
ความคิด
unit ใช้คำว่า
หน่วย
หน่วย
หน่วยถูกต้องนะฮะไอเดียกับ unit ความคิดกับหน่วย ข้อสิบเจ็ดข้อใดไม่ได้กล่าวถึงไพร อย่างถูกต้องอืม โอเคหยกนะฮะไพรเป็นไม้ล้มลุกมีเหง้าอยู่ใต้ดินนะฮะเปลือกสีน้ำตาลแกมเหลืองเนื้อด้านในสีเหลืองแกมเขียวแทงหน่อหรือลำต้นขึ้นเป็นกอเหง้าไพรแก่ทั้งสดแห้งนะคะจะเผ็ดเล็กน้อยวิธีปลูกใช้เมล็ดหรือเหง้าในประเทศไทยนิยมปลูกกันมากในกาญจนบุรีสุพรรณบุรี คนสมัยก่อนใช้ไพรแก้ฟกช้ำบวมข้อเท้าแพลง เขาบอกรสชาติไหมคะ บอกว่าอะไร
บอก บอกเผ็ดเล็กน้อย
เผ็ดเล็กน้อยโอเคบอก สรรพคุณบอกไหม บอกแก้เ
บอก
บอก
คล็ดแก้ฟกช้ำบอก ที่
ขยายพันธุ์บอก
บอกถิ่นกำเนิดบอกไหมคะ
บอก
บอก
อ่าถิ่น
กาญจนบุรีสุพรรณ
เออใช่ไหมใช่ไหมอันนี้เขาบอกว่านิยมปลูกไม่ได้บอกถิ่นกำเนิด
มาก ไม่ได้บอก
เออการขยายพันธุ์ทำยังไง
ไม่ได้บอก
ใช้เมล็ดหรือเหง้า
เมล็ด
เออแทงหน่อลำต้นลักษณะพฤกษศาสตร์ก็คือล้มลุกมีเหง้าอยู่ใต้ดินดังนั้นสิ่งที่ไม่ได้บอกเขาไม่ได้บอกว่ามันเกิดที่ไหนเขาแค่พูดว่านิยม ปลูกเห็นไหมครับข้อสอบกพมันเป็นแบบนี้แหละนะครับวัด
ปลูก
เซนส์บางอย่างเนาะเราต้องมีสติในการทำเนาะ สิบเจ็ดตอบคอควายเนาะ สิบแปดครับอ่ามาข้อสิบแปดอ่าถึงข้อสิบแปดแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวครั้งหน้าอาจารย์ชดเชยให้อย่างที่บอกนะคะข้อใดไม่ได้กล่าวถึงเกี่ยวกับรถไฟในข้อความต่อไปนี้ นะฮะรถไฟใต้ดินความเร็วสูงที่เพิ่งจะเปิดบริการน่าจะเร็วที่สุดในโลกวิ่งเชื่อมระหว่างสนามบินนานาชาติกับส